เหมือนในหนังเลยทุกคนนี่ หมอกแบบ โอ้โห
ตรงนี้พี่ทหารเขาอยู่ใกล้ๆเองนะ
ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ เอาละทุกคน เราเมื่อกี้นี่เราขึ้นไปข้างบน ภูทับเบิกเนาะแล้วเราก็ลงมาได้ประมาณครึ่งทาง แต่ว่าทางที่เราจะไปขึ้นเหนือไปเชียงใหม่ไปทางนู้นน่ะเราต้องไปพิษณุโลกอุตรดิตถ์ใช่ไหมไปนู้นมันจะมีให้เรา มันจะมีสองเส้นทางครับแต่เราจะไปเส้นทางนี้ เราก็จะกลับขึ้นไป กลับขึ้นไปภูข้างบนดอยภูทับเบิกแล้วก็ ทะลุไปฝั่งนู้นเลย เราจะไม่ลงกลับไปเพชรบูรณ์อีกเราก็ขึ้นไปเลย แต่ เมื่อกี้นี้เขาจะมีด่าน เป็นเหมือนแบบ มีทหารอยู่อ่ะข้างบน เดี๋ยวเราไปถามตรงด่านว่าไปได้ไหม แต่ว่าก็เห็นพวกรถกระบะเขาไปกัน
ใช่ค่ะ
แต่เราไม่เคยมาไงอยู่บนดอยเดี๋ยวเราไปซื้อขนมปังหรืออะไรติดรถไว้นิดนึง เราก็ ไปเลย แต่ในแผนที่ ในแผนที่มีวัดมี ร้านค้ามีอะไร
อยากอยากรู้ว่าถ้าเราลงจาก อ่าภูทับเบิกไปอีกด้านหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะเป็นยังไงใช่ใช่ไปเดี๋ยวเช็คลมยางแป๊บนึงไปกันเลย
มันจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็คือฝั่งนี้ เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิขี่ขึ้นไปข้างเทิงอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เราขี่ลงมา กลับขึ้นมาหาหมอกอีกครั้งหนึ่ง
กลับขึ้นมาก็เจอหมอกเลย โอ้วิ่งเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลยนะ ทุกคนนี่คือความแตกต่าง จากที่ตรงที่เราอยู่เมื่อกี้แล้วก็ตรงนี้
ห่างกันไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ แต่แตกต่างกันมาก
ทุกคน ทางนี้เป็นทางที่ขึ้นมาจากภูทับเบิกแล้วเราก็จะ ขึ้นมาภูทับเบิกแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆไป พิษณุโลกอุตรดิตถ์ครับ
ค่ะ
แต่ว่า
อ่า
ทหารเขาเราต้องเสียค่าธรรมเนียมเนาะหนึ่งร้อยบาทกว่าจะได้เข้ามาทางนี้ได้
คนละสี่สิบบาท รถยี่สิบบาท
อ๋อนะรวมกันหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้ว
แต่ว่า ดูดูดูบรรยากาศ เหมือนในหนังเลยทุกคนนี่ หมอกแบบ โอ้โห
ตรงนี้พี่ทหารเขาอยู่ใกล้ๆเองนะ
ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
จากนี้ไปที่เราจะไป จังหวัดอะไรนะคะ
อุตรดิตถ์
อ่าร้อยห้าสิบสองกิโล
เอ้ยน้ำพิษณุโลก
พิษณุโลกเหรอคะอ๋อ
อ่า
โอ้พี่จอนนี่ ไม่ใช่หมอกธรรมดาโคตรหมอก
เฮ้ย ทำเทพ อย่างนี้สิเขาเรียกว่าขี่รถลุยหมอก ขี่มาได้สักพักหนึ่งแล้วทุกคน ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ยังมีแต่หมอกอยู่นะ
โคตรว้าเวเลยตอนนี้อยากเห็นรถสักคันหนึ่งเนาะ ไปเดี๋ยวไปเรื่อยๆ เฮ้ยเรามีหน่อไม้กินไม่กลัวหรอก เฮ้ยเจอรถแล้วเย้
เจอรถในรอบหลายนาทีไม่มีรถผ่าน
มีเพื่อนเว้ย
มีแต่หมอก
สุดยอดบรรยากาศทุกคน ปีใหม่บอกว่าถนนอยู่ประเทศไทยขนาดอยู่ในป่าในเขาดีกว่าถนนไปปากเซอีก
ขนาดถนนอยู่ในป่าเนาะยังแบบไม่มีหลุมเลยอ่ะ
สุดยอดปักไปกันต่อเลย แวะดูตรง ตรงนี้เรียกว่าลานหินแตกทุกคน เป็นอุทยานเนาะ ไหนหินแตก
ทางศึกษาธรรมชาติ ลานหินแตก นี่เราไม่ไปถึงก็ได้พี่จอนนี่เรามาดูตรงนี้
อ๋อ จะเป็น
จุดชมวิวพระอาทิตย์ตรงนี้
อ๋อ
อันนี้ลานหินแตก
หนาวเหรอ
หินต่างดาวหนาว อันนี้เปาะ ภูเขา ดอกไม้
สุดยอด เราเดินมาดูแค่นี้แหละ เก้าร้อยเมตรไม่ไปหรอก <laughs> ทุกคนเราขี่ บุกป่าบุกเขาบุกหมอกบุกเมฆบุกฝน บุกต้นไม้ล้มกลางทางบุกสารพัดเราก็ มาเจอล่องอ่า อุทยานแห่งชาติภูหินล่องกล้า ล่องกล้าฮันแนว เป็นจุดชมวิวเมื่อกี้เห็นฟ้าแลบแป๊บๆอยู่นู่น หูหน่อไม้บานเลยปะลงปีใหม่
เดี๋ยวพี่แหม่มไปเก็บหน่อไม้ให้นะ
วิวสวยมาก ถ้าตอนนี้เราเห็นวิวแบบนี้ แสดงว่า วันนี้ที่เราขึ้นไปโคตรสูงอ่ะ
สูงมาก
อันนี้เราขี่รถลงมาแบบ ไกลแล้วนะ
สูงมากมาก ประเทศไทยใหญ่มากเนาะ
ไปไปกันต่อ แบตก็จะหมด <laughs> วันนี้เป็นการขี่รถที่สนุกสุดๆ คนนั่งล่ะ
สนุกเหมือนกัน
ทุกคนหลังจากที่เราลงมาจากเขา ตอนนี้เราอยู่ที่
มีข้าวเหนียวไหม
อำเภอ นครชัย จังหวัดพิษณุโลกครับทุกคน แวะมาซื้อของกินไปกินอยู่ที่ห้องพัก
ไก่ย่างโคตรน่ากิน
ไก่ย่างหอมฟุ้งเลย อดไม่ได้ทุกคนเดี๋ยว ต้องชิม ตรงนี้อำเภออะไรครับ อำเภอนครชัยครับทุกคน อืม น่ากินมาก หลังจากที่เราวับไปซื้อกับข้าวมาทุกคน เราก็กลับมาถึงที่พักเราเนาะ ที่พักเราก็จะเป็นบ้านหลังน้อยๆแบบนี้ คืนละห้าร้อยทุกคนแต่ดีมาก เราอยู่ที่พิษณุโลกแล้ว ปีใหม่สงสัยหิวข้าวทุกคน น่าจะเป็นห้องพักที่ดีที่สุดตั้งแต่ออกทริปมาแล้ว <laughs> สวยงามสะอาดสะอ้าน สะอาดใช่ไหม เดี๋ยวจะสกปรกเนี่ยอีกแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ หยอกหยอก
อันนี้ใช่ไหมคะที่บอกว่าพี่บอกว่าถ้วย
เราอยู่ห้องไหนเราไม่เคยทำความเราสะอาดตลอด
ใช่ไหมคะ
หึ
พี่บอกว่าถ้วย
ถ้วยเรานี่ไงใหญ่ๆน่ะ
นี่เหรอคะ
นี่ไงแกะออกมา ช้อนถ้วยอยู่นั่นหมดเลย
ปีใหม่จะ
ปีใหม่หิวข้าวแล้วทุกคน
ใส่น้ำจิ้ม
เห็นไหม นี่ถ้วยช้อน
อ๋อ
นี่
อันนี้พี่กินข้าวใส่นี้ได้ปะ
กางอันนี้มาปุ๊บ นี่
อ่ะเพราะว่าพี่กินข้าวหุง
อันนี้ก็กาง นี่ อันนี้ก็ทำเป็นถ้วยได้นะเอาละทุกคน วันนี้ขอตัวกินข้าวกันครับ ตาแดงเลยขี่รถทั้งวัน มีไก่ มีขนมจีน ของอะไรเนี่ย
กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
ทะเลดอง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ยิ้มครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย